อ๋อเอากอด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 พ่อเลยพ่อร้องไห้เอากอดพ่อเอากอดโอ้
เบิ้งเบิ้งพี่เลี้ยงค่ะ เบิ้งเบิ้งหมวกกันน็อกพี่เลี้ยงค่ะ เบิ้งหมวกกันฝนพี่เลี้ยงค่ะ
ดูดูดูค่ะอ๋อนี่เอาลูกหนีก่อน
มึงเจ้าเบิ้งดีๆมันสิอยู่บิ๊กซีกับเซเว่นเลยค่ะนี่
อะไรนะจริงๆในตัวเดียว
หมวก หมวกพี่จูนอ่ะ มันจะอยู่เซเว่นกับบิ๊กซีกับโลตัสแมคโคร
พ่อร้องไห้
นะคะ
บอกว่าไปให้แต่ว่าให้
ใส่ปอก
อืมพ่อก่อนแม่จ้ะ
น้องพลอยเป็นอะไร
อืมสวยอะไรสวย
น้องพลอยมานี่ก่อนเมื่อวานน้องพลอยไม่ออกมาหาพี่เวฟเลย มีแต่น้องเพชรมา
เออค่ะทำไมไม่พูดอ่ะล่ะลูก
โอ้โอ้
เว็บว่า เว็บว่ามันข่อยอ่ะนั่นไหมว่ามันเสียงวานเด็กน้อยเล่นน้ำ
เออ
ออกมาแล้วแม่น <laughs> ย้ายเล่นน้ำ
ว่าเป็นหลานเล่นน้ำกูย้ายนี่เราเล่นมัน
แค่หลานยาย
อาชนแก้วชนแก้ว
อ่ะอ๋อจะทำผมให้จูนเหรอ
อาชนแก้วกันหน่อยชนแก้ว
นี่อาวีผมให้จูน
เออ
ย่อลงย่อลงย่อลง
ไว้ผมให้หน่อยแล้ว เอ้ย
สารวันมันเดินไม่ตรงเลยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงนี่ย่อลงย่อลงโอ้โอ้โอ้
อ๋อเต้นน่ะเหรอ บางหันเขาขายของ
สารวันมันเดินไม่ตรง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 ไม่
อ่ะไหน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 ทำทำจังหวะนี้หน่อย
ขายของให้มั้ง
ตรง
ไหนขาย
ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ น้องใส่น่ารักมากค่ะ
เอาชาเขียวแก้วนึงค่ะ
สารวันมันเดินไม่ตรง ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
พี่ชวน
พี่ขวัญอ่าพี่ขวัญทำอะไรจ๊ะ
เออ
ก็เป็นค่ะ
เอาผมสั่นบ่
เวเวลาคอยไปก็
โบค่ะแล้วหลบอันนี้ไปข้างหลัง
ทำอะไรอ่ะจ๊ะ
บ่
เออ
แต่งหน้าเหรอ
ต้องเอาแม่ตัด
ฮะ
ตัดออก
เออ
ตัดผมมันลูกอ่อนมันเป็นแบบ
อ๋อผมมันน้อย
ยิกยักขึ้น
พี่ขวัญนอนหลับแล้วโอ้ยพี่จูนง่วงอยู่ไหมโอ้
ผมผมบาง
จักสิเกิดอีกว่าบูดิ
ยนอนดีกว่า โอ้ยจูนง่วงแล้วขอนอนหน่อยนะคะ
เออต้องใช้ใช้ชมพูน่ารัก
ขอนอนหน่อยได้ไหมคะโอ้ยบูมทำไมเนี่ย
ใช้ชมพูน่ารักนะ
หนูไอ้หนูเสื่อน
ผมมันจะขึ้น
ฮัลโหล
อ่ามัดแล้ว อ่า ถ้ามันบดแบบหรือก็ปิดหน่อยนะ หรือว่ายังไง
เออ ตามนั้น
อ่าอย่าลืมปิดไลน์ปิดไลน์ให้แม่ด้วยนะ ประมาณอีกอ่าครึ่งชั่วโมงนะ
ไปไปปิดไลฟ์เลย
ว่า
แม่ไปแล้วนี่เรา
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิดนะ อย่าเพิ่งปิดนะ
โอ้ no no
ไม่ไม่ไม่ได้ ปิด
no no
ไม่
เขาจะ
no
ปิด
กดไงเขาจะกด
อ๋อ
อ๋อนี่ดูดู
เขารู้เขารู้
อ๋อรู้
น้องน้องเบสดู
ใช่
นี่นี่ดูทำทำเหมือนพี่จุน
ดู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 เขาทำอะไรนะ นี่นี่ทำอย่างนี้ด้วย
ทำนี่ก่อนแม่
ฮะ
นี่ดูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนแม่นี่เห็นอย่างหัวคนละใบนั้น
ได้ก่อนนะ
อ๋อขายของคุณคุณแม่คะค่ะ ซื้อชาเขียวหน่อยค่ะแก้วหนึ่งเอาชาเขียวแก้วหนึ่งค่ะ
อ่ะนวดนวดนวด ไม่น่าจะได้แล้วน่าจะอยู่บนหัวเราแล้ว
เอาชาเขียวหน่อยได้ไหมคะแก้วหนึ่งว่าหันเรากำลังเทศให้เอาพี่
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ใช่เทลงให้จูนหน่อยเอาพิซซ่าด้วยนะคะ
อ่ะทำดูทำได้ไหม
เอาพิซซ่าเอาเสร็จแล้วเหรอคะ อันนี้น้ำอะไรคะ
อ๋อ
อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำไม่ชัว
น้ำอะไรนะ
เอ้าหมดแล้ว
เอาหมดแล้วบัดนี้แต่ว่าแต่หูอยู่ว่าน้ำยังหมดอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้น้ำอะไรคะ ชาเขียวไหมอ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋ออ๋อเทเทให้คืนเหรอ
อันนี้ของฟอยนะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรแบ่งกัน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 นี่มาเอาเนี่ยอ๋อ
งานเก่า
อันนี้ อ๋อต้องป้อนบนหัวใช่ไหมคะ น้อง อ๋อ น้องชื่ออะไรคะ
อืม
อ๋อ น้องชื่ออะไรคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
สดชื่นขอบคุณค่ะ
อุ้ย น้องนอนตาไม่หลับอ่ะ
ตรงเลย
พี่อ่ะพี่ทำอะไรกันคะ
เออ
กันคะ
เขาถามว่าทำอะไรกันคะ
งอ งองององูรีบมาเข้าฟันหนู
นั่น
ทั้งงูเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอาไป
ทำอะไรอ่ะ
เอาเสื้อลง
เนี่ยให้น้องให้น้องให้น้องดูดพุง
เอาเสื้อลง
น้องดูดพุง
ขีโผเพิ่นออก
อู้วันนี้น้องชื่ออะไรคะไอ้น้องเพชรน้องพลอย
จ๋า
อันนี้เลย
อันนี้น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
สงสัยอยากอีหลีแหละโอ้ย
น้องพลอย
อันนี้พลอยนี่เพชร
อุ้ยมือนั่นยังเขียว
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
เขาอยู่
ตัวอะไรคะอ๋อถ่ายใส่ถ่าย
ไหนใครจะใครจะเล่นน้ำ
น้องมาดู น้องมาดูพี่หลับหมดเลย
พี่หลับหมดแล้ว
ไปดูซิไปดูซิ
เอาเอาเอาอันรูปอันนี้ขึ้นมาอยู่ข้างนอก
ไปดูซิ
โอ้ยโอ้ยบังกล้องมาอย่างนี้มันเสียงดัก